หลวงปู่ครูบาชัยวงศาพัฒนา พระเกจิที่เป็นดังศูนย์รวมจิตใจของชาวปกาเกอะญอบ้านพระบาทห้วยต้ม แม้หลวงปู่ครูบาชัยวงศาพัฒนา ท่านได้มรณภาพไปแล้ว แต่ชาวปกาเกอะญอบ้านพระบาทห้วยต้ม ยังคงยึดถือคำสอนและปฏิบัติสืบต่อกันมาจนถึงทุกวันนี้ นั่นคือคำสอนให้ชาวปกาเกอะญอกินมังสวิรัติ โดยหลวงปู่เคยสอนไว้ว่า ถ้าเราเบียดเบียนสัตว์ สัตว์ก็จะมาเบียดเบียนเรา โรคภัยไข้เจ็บก็จะตามมาอีก ถ้ากินมังสวิรัติ เราก็ไม่ได้เบียดเบียนใคร ชาวปกาเกอะญอบ้านพระบาทห้วยต้ม จึงกินมังสวิรัติกันทั้งชุมชน บ้านพระบาทห้วยต้ม มีวัฒนธรรมที่โดดเด่นไม่เหมือนใครที่ใดในโลก โดยเฉพาะด้านประเพณีวัฒนธรรมอันงดงามที่สานรวมจิตใจและศรัทธา ชุมชนศีลห้า ผู้คนในหมู่บ้านพร้อมใจรักษาศีล ปฏิบัติธรรมแห่งศรัทธา ตามหลักคำสอนของพระพุทธศาสนา ชุมชนที่ทานอาหารมังสวิรัติ ชาวปกาเกอะญอในชุมชนบ้านพระบาทห้วยต้ม พร้อมใจกันกินมังสวิรัติอย่างเคร่งครัด เพื่อการถือศีล เลิกบริโภคเนื้อสัตว์ทุกชนิดจนถึงทุกวันนี้ ซึ่งจะเห็นได้จากป้าย ห้ามนำเนื้อสัตว์ทุกชนิดเข้ามาในบริเวณชุมชน เห็ดลมหรือเห็ดกระด้าง เป็นอาหารที่ขึ้นชื่อของชุมชนพระบาทห้วยต้ม นิยมนำมาบริโภคเป็นอาหารมังสวิรัติ โดยชาวบ้านได้ไปเก็บในป่าเพื่อนำมาบริโภค จากนั้นได้แปรรูปเป็นเห็ดลมทอด โดยเฉพาะเห็ดลมทอดสมุนไพร เป็นที่นิยมรับประทานและวางจำหน่ายตามร้านให้กับบุคคลทั่วไป และนักท่องเที่ยวที่เข้ามาในชุมชนพระบาทห้วยต้ม พลอยไพลิน เป็นบุคคลหนึ่งที่เห็นช่องทางการสร้างรายได้จากการประกอบอาชีพการทอดเห็ดลมขาย จึงได้ประกอบอาชีพนี้ขายหน้าบ้าน ฝากขายร้านค้าในหมู่บ้าน ตามความรู้ความสามารถที่ตนมี จากเดิมนำเห็ดลมที่ทอดแล้วใส่ในถุงพลาสติกใส แล้วรัดด้วยยางรัดพลาสติก มีการจำหน่ายถุงละ 10 บาท พลอยไพลินกับการพัฒนาความรู้ความสามารถในอาชีพการสร้างมูลค่า และการใช้เทคโนโลยีเพื่อการขาย พลอยไพลินและเพื่อนๆ ได้รวมกลุ่มและเข้ารับการอบรมในโครงการพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัล หลักสูตรการค้าออนไลน์ เรื่องการพัฒนาผลิตภัณฑ์ และการออกแบบบรรจุภัณฑ์ เพื่อยกระดับผลิตภัณฑ์และการขาย จนมีจุดเด่นในการเพิ่มมูลค่าของผลิตภัณฑ์ จากเดิมที่บรรจุผลิตภัณฑ์ในถุงพลาสติกใส จำหน่ายในราคาถุงละ 10 บาท หลังจากที่ได้เข้าร่วมการอบรม ได้นำความรู้มาพัฒนาผลิตภัณฑ์และบรรจุภัณฑ์เป็นกล่องที่มีฝาปิด จำหน่ายในราคา 25 บาท ถุงซิปล็อก จำหน่ายในราคา 35 บาท ตลอดจนได้พัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มีความหลากหลาย ให้ตรงกับความต้องการของผู้บริโภค อาทิ พัฒนารสชาติเห็ดลมทอดให้มีความหลากหลายมากขึ้น ให้ตรงกับความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย และความต้องการของตลาด เช่น จากรสดั้งเดิมได้มีการเพิ่มเติมใส่งาลงไป เป็นรสดั้งเดิมใส่งา และเพิ่มอีก 5 รสชาติ คือ รสชีส รสวิงแซ่บ รสสไปซี่ รสสาหร่าย และรสบาร์บีคิว ส่งผลให้ผลิตภัณฑ์มีความโดดเด่น เป็นที่ต้องการของตลาด จำหน่ายผลิตภัณฑ์ได้มากขึ้น ทั้งในร้านค้าในชุมชน ตลาดนัดวันพระ และตลาดนัดออนไลน์ เป็นการสร้างรายได้ให้กับตนเองและครอบครัว อีกทั้งยังเป็นบุคคลตัวอย่างในการสืบสานวัฒนธรรมชุมชน ในการกินมังสวิรัติที่สร้างรายได้ให้เกิดขึ้นกับคนในชุมชน
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพลอยไพลิน วงศ์สุวรรณชัย อายุ 21 ปี ปัจจุบันทำอาชีพแม่ค้าขายเห็ดลมทอดค่ะ กลุ่มของเราตั้งอยู่ที่หมู่บ้านหนองเกียน หมู่ 18 ตำบลนาทราย อำเภอลี้ จังหวัดลำพูนค่ะ กลุ่มการทานเห็ดลมทอดสมุนไพร เป็นกลุ่มเล็กๆ ในหมู่บ้าน และมีการขายภายในชุมชน จนกระทั่งได้ทราบข่าวประชาสัมพันธ์ของ กศน. ตำบลนาทราย ที่มีโครงการศูนย์ดิจิทัลชุมชน ในเรื่องการพัฒนาการค้าออนไลน์ จึงมีความสนใจ และได้เข้าร่วมโครงการฝึกการอบรมในหลักสูตรการค้าออนไลน์ ในเรื่องการออกแบบผลิตภัณฑ์และบรรจุภัณฑ์ หลังจากที่ได้อบรมได้นำความรู้การฝึกอบรมมาประยุกต์ในกลุ่มอาชีพเห็ดลมทอดสมุนไพร จนสามารถสร้างแบรนด์สินค้าและมีเพจเป็นของตัวเอง ทำให้ผลิตภัณฑ์มีมูลค่าเพิ่มขึ้น สามารถจำหน่ายไปตามตลาดออนไลน์ อาทิในกลุ่ม OOCC กศน. ตำบลนาทราย และ OOCC กศน. อำเภอลี้ อีกทั้งยังนำผลิตภัณฑ์เห็ดลมทอดสมุนไพร มาวางจำหน่ายศูนย์แสดงผลิตภัณฑ์และฝึกอาชีพ กศน. อำเภอลี้ จนเป็นที่นิยมจนถึงทุกวันนี้ ขอขอบคุณ กศน. อำเภอลี้ ที่มอบโอกาสให้เกิดการพัฒนาอาชีพของตนเองและชุมชนให้มีความมั่นคงและยั่งยืน ขอบคุณค่ะ